เดี๋ยวอยู่แต่ในวัดก็ไปกูดง
จืดสำเร็จรูปตรามาม่า
ไปนั่นแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเรือตราไทยอารีโดย ซี พี
นี่
กลับมาแล้วครับไมค์ทองคำครั้งที่สามครับอย่างสนุกสนานตื่นเต้นเหมือนเช่นเคยครับและ
ตรงนี้เอาก็ได้แต่ แต่เอาก็เอา
นี่ปอตันปลอดให้ปะตาเปี้ยนะ
วินาทีนี้ ตื่นเต้น
สององค์นี้นะ
สุดๆอย่างแน่นอนครับ
นี่
สามผู้แข่งขันครับเราต้องการเพียงสองเท่านั้นเข้าสู่รอบยี่สิบสี่คน
อันนี้เพิ่งได้วันนี้นี่ ก็ไม่ ก็ก็แก่
ดูกองไหม
ต่อไปจะเป็นใครต้องตามมาลุ้นกันนะครับ
ลูกแก่นี่ก็ คงปลอน
อืม
ที่แน่ครับจะมีหนึ่งคนไปรออยู่ก่อน
ซึ่งอันนี้แกได้ทำเขาลำปะ
คนนั้นก็คือคนที่ได้คะแนนจากคณะ
ตอนตุดงนู้นนะ
ไอ้นี่
กรรมการทั้งสี่ท่านมากที่สุด
นี่นี่ปลาที่แกได้ที่แกไปกูดงที่ที่ตามเขาลำปา
ในวันนี้ครับ และนี่คือชื่อที่ผมจะ
อืม
ตกจาวัด
ประกาศต่อไปนี้ ผู้ที่มีคะแนนสูงที่สุดจากคณะกรรมการ
จะไม่ก่อนก็ไปเจอกูดงอ่ะปลา
อืม
ทั้งสี่ท่าน
ถึงจะไปนั่งวิปัสสนาที่ในถ้ำ
ได้แก่
เห็น แต่แรกนี่หินนั่นพี่ละติด หลอกเกตอยู่ ในถ้ำว่าอยู่หน้าเกต อันนั้นได้
ได้แก่
แกกูไม่แล้วมดมดแล้วหรือไม่แล้ว ยังนี่ยังงงแต่นี่ที่แกให้กู
พี่ยศครับ
หมดเลยโอเคไม่เลย
ผู้คะแนนสูงสุดจากคณะกรรมการทั้งสี่ท่านในวันนี้ครับ
โอเคแกเหรอ
อายุไม่ใช่อุปสรรคถ้าคุณรักในเสียงเพลงลูกทุ่ง
ขนาดผู้กับยุ่นยังไม่ให้เลยผู้กับ
แน่นอนครับ
อืม
ได้เป็นหนึ่ง
พลตรีอ่ะ
เราต้องการอีกหนึ่ง
ผู้กับยุ่นอยู่เกลียแต่ก่อนมันดังผู้กับยุ่น
วิธีตัดสินครับเราใช้เอกลักษณ์ของรายการไมค์ทองคำนั่นก็คือการร้องเพลงเสียงสดๆ
นั่นแหละว่าเลย คน
เพลงที่ผู้
ดัง ผู้กับยุ่น
เข้าประกวดนำมาร้องในวันนี้ครับ
ตายเลย แต่ไม่ให้
ต่อหน้าคณะ
ตักตามนี้ได้
อืม
แต่ว่าบูชาแกแต่แกนางไหวเอ้ไหวหน้าไหวที่ ไอ้นั่นที่ ตัวม้วน
อืม
ถึงแกตัดให้ ถึงกุศลคนในต้านนี้อยู่เนี่ยนะ
เป็นอะไรวะล่ะเป็น
น้องป๊อปปี้นะครับ
พระมันเป็น
แม่ครับ
ในในต้านพระนี้มันนี่นี่มันนี้
ถ้า มาข้างหน้านี้
ต้านพระ
อืม
ได้
เป็นว่าแต่ว่าเป็นไม่รู้จะไม่แน่อะไรเกต
พร้อม
แกไหวหน้า
พร้อม
ไหวหน้าไหวตัวมูไหวบูชาอะไรแก
ถ้า
อืม
กลางคืนแกสวด
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
ที่ว่าพอรู้สึก แกต้องท้องกับปลาเนาะไหวหน้าปลาพอเจ้าว่าแกรู้สึก เขียวก็แต่ไหวถูก
ยภาพของคุณ
ท่านกู
มีมากน้อยแค่ไหนอย่างชัดเจน
ที่ว่ากูว่าเมื่อองค์หนึ่งอ่ะ
มากทั้งคู่เลย จุดเด่นคนละอย่างคนละแบบคนละแนว
ซึ่งนี้องค์หนึ่ง ถ้าคุณเหลี่ยมสามองค์ก็สององค์อ่ะ
ไม่อยากเลือกแต่มันต้องเลือก เพราะฉะนั้นพี่สุขอเลือก
ขอให้น้องนายปากกลิ้งก็ได้ปะนะ
อืม
ต้องเงินเบียร์ไม่ไม่ปืนเบียร์อยากได้ ของเก่าวะ
เอานั่น
องค์ที่ปอตันปลด
อืม
ไปตุดงได้มาวะ
นั่นเลย แกว่าแกนั่งกุดงนั่งวิปัสสนานั่งงั้น เห็นว่าเห็น หลอกเกตอยู่ นั่นไม่เจ็บ แกนเรา
แมนครับ
ก็ว่าหน้าว่า พระสงครามโลกครั้งที่สองครั้งที่อะไรไม่รู้เขากลัวว่า
เชิญครับกรรมการ
เออนั่นไอ้พวกนู้นไม่เหี่ยวเว้ย
ต้องยอมรับว่าการ
อืม
ซึ่งก็ไปวานในถ้ำเขาไปตุ่มไว้
เลือกเพลงแมนเลือกได้ดีกว่า เป็นเพลงที่ส่ง และเอื้อต่อการ
วัดพระธาตุดอยสุเทพ
อืม
อืม
ราชวรวิหารสักการะพระธาตุประจำปีเกิดปีมะแมครับ
รูปนั้นยังแหนก็บ่ต่างไกล
ในนี้ยังไรมั่งนะปะตา
ฮะ
ในนี้ยังไรมั่งปะตา
ในนี้
อืม
เออบ่ต่างไกลนะยัง
ปอตันกลายยัน
ก็ วันกับผม
ฟันผมของปอตันปลด
เออ ซึ่งรูปใต้บ่ต่างไกลยังอยู่ในนั้นนะ
ลูกตายสมัยแอกคุกเนาะ
เออ ว่า ต้องปัญหาลอยนะ แค่คุกต้องปัญหาลอย
ลูกตายอะไรปะตา มวดรวมในนี้เหรอ
ฮะ
ลูกตายปะตา
ยังเหลืออีกแต่แต่หน้ามันนี้ยังแต่แต่หน้าแก้ว
อืม
มันแก้วซึ่งเขาแก้วติดวันนี้ว่ามันไล่มันติดแก้วอยู่
อืม
พุ่งข้างหลังนี่มันแตกหมดเลยยังหน้าอยู่อีกอยู่ในนั้นอยู่ในอยู่ในแนว
ผมปอตันปลดลูกซ้ายปอตันกลาย
อืม
ฟันปอตันปลด
วัน วันหลวง
สมัยที่ว่า
ฮะ
ปอเต้ายังอยู่ลาโนดนะ
วันอยู่ในนั้น อยู่ในในนี้อยู่ต่ำไหม
เมื่อคุณตุ๊กกี้คิมร้อยช้ำใจที่แฟนหนุ่มเลือกคุณลูลูก็ทำใจทำกิจกรรมหวาดเสียว
นี่
ปอเต้าใส่ไปไหนเนี่ย
ซึ่งไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้หลัดกดอย่างนั้นนี่กู วิ่นแหวน หลัดกดเอาจากกันเนี่ย
ฟันปอเต้าปอตันปลดไอ้ปอเต้าเหรอฟันกับผมมัน
เออนี่
อืม
ใช่ ปั้นปนกับนี่ป้านี่อยู่ในนี่อยู่ในนี่อยู่ข้างใน
อืม
รูปทางกายก็อยู่ในนี่
อืม
รูปทางกาย อย่างแต่นายนี่แต่ว่าเอา อันแต่ว่าออกเล่แต่มันไล่มันออกยากมัน
ไปก็หลายท่าไม่ได้ทำมาสักที
เล่